รวบเจ้าแม่ซิมผีค่ะเมืองยโสลงทะเบียนพร้อมใช้เปิดทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนติดตามพฤติกรรมนะคะสมาชิกกลุ่ม Facebook ตรวจพบเนี่ยซื้อขายซิมโทรศัพท์ที่ถูกลงทะเบียนแล้วโดยบุคคลอื่นโดยได้มีซึ่งผู้ใช้ Facebook ชื่อคุณนุ่นเบอร์มงคลทำการโพสต์ข้อความว่า ดีแท็กลงทะเบียนไม่เปิดเบอร์มีสามร้อยเบอร์จึงได้ออกอุบายติดต่อซื้อซิมโทรศัพท์ดังกล่าวนะคะโดยผู้ต้องหาแจ้งให้ชำระเงินเข้าบัญชีธนาคารชื่อบัญชีนางสาววรภาชาบุญเล่กระทั่งได้รับพัสดุจึงตรวจสอบพบว่าเป็นซิมการ์ดที่ถูกลงทะเบียนด้วยบุคคลอื่นค่ะที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ถูกส่งมาจากบ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธรซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยพบเป็นที่อยู่อาศัยของนางสาววรภาชาโดยข้อมูลตรงกันนะคะกับชื่อบัญชีและข้อมูลที่ให้ไว้ในการจัดส่งพัสดุค่ะต่อมาค่ะเข้าทำการตรวจค้นบ้านพักหลังดังกล่าวนะคะพบนางสาววรภาชาแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านตรวจค้นพบซิมการ์ดโทรศัพท์พร้อมหมายเลขโทรศัพท์จำนวนยี่สิบหกซิมการ์ดและตรวจพบกล่องพัสดุบรรจุหีบห่อเตรียมส่งสินค้าให้กับลูกค้านะคะโดยจ่าหน้าซองผู้ต้องหาในช่องผู้ส่งภายในนะคะยังพบซิมการ์ดโทรศัพท์อีกจำนวนหกซิมค่ะจากการตรวจสอบซิมทั้งหมดนะคะพบว่ามีการลงทะเบียนเป็นชื่อบุคคลอื่นที่ไม่ใช่นางสาววรภาชาอีกทั้งยังสามารถอีกทั้งยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้โดยไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดค่ะผู้ลงทะเบียนไม่สามารถระบุตัวตนได้นะคะโดยบัญชีธนาคารที่พบเป็นบัญชีธนาคารที่มีชื่อเจ้าของบัญชีตรงกันกับบัญชีที่ใช้การกระทำความผิดจึงได้จับกุมตัวนางสาววรภาชาบุญเล่อายุสามสิบห้าปีชาวจังหวัดยโสธรค่ะในความผิดฐานเป็นธุระจัดหาโฆษณาหรือขายข่าวโดยประการใดๆเพื่อให้มีการซื้อหรือขายเลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งลงทะเบียนผู้ใช้บริการในนามของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วแต่ไม่สามารถระบุตัวผู้ใช้บริการได้พร้อมด้วยของกลางบัญชีธนาคารโทรศัพท์เคลื่อนที่และซิมการ์ดที่ลงทะเบียนพร้อมใช้อีกจำนวนมากส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ